กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ พวกเราจะได้มานำเสนอเกี่ยวกับโครงงานขนมไทยนะครับ ที่มาและความสำคัญของการทำโครงงานเรื่องนี้นะครับ ในปัจจุบันพัฒนาการของเทคโนโลยี ก้าวล้ำและทันสมัยมากนะครับทำให้มีการพัฒนาอุปกรณ์ทางด้านเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมา เพื่อนำมาใช้ทดแทนแรงงานที่ต้องใช้ค่าจ้างหรือค่าตอบแทนที่สูง ทำให้มีต้นทุนในการผลิตสูง ทำให้ผู้ประกอบการมีความคิดสร้างสรรค์ในการลดต้นทุน ต่ำลงเพื่อที่จะ ได้มีกำไรสูงขึ้นนะครับ ขนมจัดเป็นอาหารที่คู่สำหรับ ข้าวไทยมาตั้งแต่โบราณโดยใช้คำว่า สำรับกับข้าวคาวหวานโดยใช้ ทั่ว วัตถุประสงค์ของการทำโครงงานนะครับ 1. เพื่อสืบสานวัฒนธรรมภูมิปัญญา การทำขนมไทย 2. เพื่อส่งเสริมและสร้างรายได้ จากการทำขนมไทย 3. เพื่อเผยแพร่ขนมไทยให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง 4. เพื่อเป็นสื่อในการศึกษาวิธีการทำขนมไทยสำหรับขนมไทยที่เราได้ยกตัวอย่างมานะครับ อันแรกก็คือเราจะยกตัวอย่างเป็นขนมเทียนนะครับ เราจะมาดูวิธีการทำขนมเทียนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา
ขนมไทยง่ายๆ
ขนมไทยง่ายๆ by 5 Companions เชฟบุ๋มบิ๋มค่ะ
by 5 Companions เชฟไนท์ครับ
วันนี้เราจะมาทำขนมอะไรกันคะ
เรามาทำขนมเทียนหรือขนมจับครับ
เราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะ
ส่วนผสมก็มีอย่างแรกนะครับมะพร้าวขูดขาวครับ ต่อมาแป้งข้าวเหนียวครับ และนี่น้ำตาลโตนดครับ นี่เกลือครับ น้ำกุหลาบครับ
ค่ะเรามาดูวิธีทำตัวแป้งกันเลยนะคะ เริ่มจากนำแป้งข้าวเหนียวนะคะ เทใส่ลงในชามผสมเลยนะคะ แล้วก็นำน้ำกุหลาบนะคะ มาผสมใส่ค่ะ เราก็เริ่มนวดแป้งเลยนะคะ เราก็ปั้นแป้งจนแป้งไม่ติดมือแล้วนะคะ แป้งก็ดีพอแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปดูเชฟไนท์ทำไส้กันดีกว่าค่ะ
ต่อไปเราจะมาทำไส้กันนะครับ อย่างแรกเริ่มจากตั้งไฟอ่อนๆนำน้ำตาลโตนดใส่ลงครับ คนให้ละลายครับ พอน้ำตาลละลายนะครับ ให้นำมะพร้าวใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากันครับ พอน้ำตาลกับมะพร้าวเข้ากันนะครับ ให้นำเกลือใส่ลงไปครับ ตอนนี้ไส้ของเราแห้งได้ที่แล้วนะครับ เราก็ตักพักไว้ครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มทำขนมเทียนกันเลยนะคะ ฉีกตรงประมาณ 5 นิ้วนะคะ แล้วก็ขด ขดให้เป็นแบบนี้นะคะ ให้เป็นรูปกรวยนะคะ แล้วก็ บีบแป้งใส่นิดนึงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอาไส้ใส่ค่ะ
ทำไมมันทำอย่างนี้อ่ะมันก็ปั่นไปก่อนก่อนดิ
แล้วก็แป้งมาใส่อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ห่อนะคะ พับจากข้างในตัวเรานะคะ พับออกไปข้างนอกนะคะ นิ้วโป้งสองข้างกดนะคะ แล้วก็พับจากด้านขวามานะคะ แล้วก็พับด้านซ้ายทบเข้ามาอีกรอบนึงค่ะ นำตรงปลายที่เหลือนี่นะคะ สอดเข้าที่เราซ้อนเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ตัวขนมเทียนแล้วนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจนะคะทำไปเยอะๆค่ะ ค่ะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็พอเสร็จแล้วนะคะ ได้จำนวนตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็นำไปนึ่งต่อเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็นำขนมเทียนที่เราได้นะคะ มานึ่งนะคะ นึ่งประมาณ 20 นาทีนะคะ ในไฟแรงๆนะคะ ค่ะหลังจากที่ผ่านไป 20 นาทีนะคะ เราก็มาดูขนมเทียนของเรากันนะคะ ทองเหลืองได้ที่แล้วนะคะ แสดงว่าสุกแล้วนะคะ เราก็ได้ขนมเทียนของเรามาแล้วนะคะ เรามาดูผลงานของเรากันดีกว่าค่ะ
น่ากินเลยทีเดียวเชฟบุ๋มบิ๋ม
ที่ใครได้ดูแล้วอยากจะทำที่บ้านนะคะก็ทำได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอขอบคุณมากที่รับชมพวกเราจนจบนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับแล้วก็เมื่อกี้ก็ต้องขอบคุณเชฟบิ๋มกับเชฟไนท์นะ <laughs> แต่แล้วเราก็มาดูอีกอันนึงนะครับ กับขนมสอดไส้
ดูขนมเกลือเอา ดูขนมเกลือ
เนื่องจากมีคนเรียกร้องมาว่าจะเอาขนมเกลือนะครับ เพราะมันไม่ชอบกินขนมสอดไส้นะครับ
Everybody, we are students from Mathayom 5/3 Suan Bam School. Our group has 5 members. Is I am Lsunsha Ale.
Hello, I am Aswin Yot.
Hello, I'm นิรมนต์ แม่สมศรี
Hello, I'm Kobsakul Suwannapheng.
Today we are present local wisdom is salt cake. Thai people call ขนมเกลือ or ข้าวหนมเกลือ Which made from rice flour. Main ingredient in flour and salt. If you prefer sweet flour, you add sugar. If you prefer rice flour, you add coconut milk.
Ingredients: Rice flour 1.5 of bowl. Tapioca flour 2 bowls. Granulated sugar 2 tablespoons. Salt half of teaspoon. Coconut milk 1 bowl. Banana leaf.
How to make salt cake. Mix rice flour, tapioca flour, granulated sugar, Salt and a little coconut milk together, then massage it well.
ครับผมถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงต่อไปก็ติดตามชมที่หน้าเว็บของเราได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ